ช่องเจ็ดสี และบริษัทสปอร์ตทิปจำกัด ร่วมกับ เสนอ กีฬาพาออม กีฬาพาออมวันนี้พบกับเทคนิค Volleyball
สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการบล็อก ซึ่งจะเน้นที่เทคนิคในการใช้มือในการสกัดกั้นครับสำหรับวิธีการฝึกให้นักกีฬา2คนยืนท่าเตรียมพร้อมบล็อกในตำแหน่งที่ 2 และ 3 ผู้ฝึกสอนยืนบนเก้าอี้ตำแหน่งที่ 4 ฝั่งตรงข้าม พร้อมกับถือลูกบอลขนาดเล็กข้างละ1ลูก นักกีฬาตำแหน่งที่ 3 ก้าวขาเหวี่ยงแขนกระโดด สกัดกั้นในตำแหน่งที่ 2 นักกีฬาที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ให้ย่อตัวกระโดดสกัดกั้นพร้อมกัน หลังจากนั้นให้นักกีฬาทั้งสองคนกระโดดขึ้น โดยเหยียดแขนทั้งสองข้างให้สุดแขน เน้นที่นิ้วโป้งชี้ขึ้นข้างบน นิ้วที่เหลือชี้ออกด้านข้าง พร้อมจับบอลในมือผู้ฝึกสอนลงมาสำหรับการสกัดกั้นนั้นเป็นการสกัดกั้นเกมรุกของคู่ต่อสู้ มีโอกาสที่จะได้แต้มจากการสกัดกั้นนั้นได้
สนับสนุนโดย กีฬาธนาคารโรงเรียน ธนาคารออมสิน